มาเลย เขียวเลย เว้ย สู้นะสู้นะ สู้กันนะเว้ย อย่านะ สู้กันนะเว้ย คุณพ่อนะลูก ชอบจังของใหญ่ เล็กๆไม่ใหญ่ทำ แล้ว มุมเลย ล้มแล้วลุกใจอย่าท้อควรต่อสู้ ให้มันรู้ว่าจะแพ้สักแค่ไหน แม้นลุกแล้วเดินไม่ได้ให้คลานไป ต้องมีวันถึงจุดหมายได้แน่นอน สวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2565 ผมเคนนาคารายงานตัวครับ คืนนี้ก็ทำการยกเครื่องยนต์นะครับเพื่อโอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งผมจะทำทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เบรกคลัตช์ช่วงล่างครับ รวมทั้งไฟฟ้ารถยนต์ด้วยนะครับ คันนี้ผมเหมาทั้งคันนะครับ ชิ้นไหนเสียผมเปลี่ยน ตัวไหนไม่ดีก็ ซ่อมแซมนะครับ ผมรับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างไฟฟ้ารถยนต์แอร์รถยนต์แล้วก็งานเชื่อมนะครับผมให้บริการทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ท่านไหนมีความประสงค์ที่จะให้เขียนนะครับช่วย support เรื่องงานซ่อมก็โทรประสานมาได้ที่เบอร์ 063-804-9497 ครับ ส่วนระยะห่างของวาล์วตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 0 ขอไปครับ ID จะอยู่ที่ 0.40 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนไอเสียจะอยู่ที่ 0.60 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งใช้ feeler gauge ตัวนี้ครับ ถ้าโยกนี้ตั้งได้นะครับ ก่อนจะตั้งต้องตั้ง mark ก่อนนะครับ เนี่ย mark นี้ตรงๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถอีซูนะครับ ซึ่งเป็นรถ6ล้อ อันนี้คือเกียร์นะครับ รถรุ่นนี้น่าจะเกิดก่อนผมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเขตจังหวัด สระแก้วอยู่นะครับ ซึ่งผมจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยนะครับที่ไหนมีรถเสีย เขตนาคาจะอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ หากคลิปไหนที่เขตนาคาลงไปแล้ว มีข้อผิดพลาดประการใดเขตนาคาก็ขออภัยไว้ได้ด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ต้องมี mark นะครับ ต้องตั้ง mark ให้ตรงด้วยนะครับ ก็ขอยุติคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม